โอเคครับผมตัวนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet นะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมไม่ต้องลงทุนไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับใครที่ชอบการหาเงินฟรีเข้า Truemoney Wallet แบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงเราจะมีเงินเข้า Truemoney Wallet ฟรีๆนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตนะครับวิธีการหาเงินฟรีเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet แบบโดยตรงไม่ต้องลงทุนไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรในส่วนของการหาเงินฟรีนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับแอปที่ผมใช้ในการหาเงินฟรีเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet ก็คือแอปนี้เลยนะครับเป็นแอปใหม่นะครับผมมีชื่อว่า EZMoney นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะทำเงินกับแอปนี้นะครับผมก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับผมชื่อแอปผมจะขึ้นไว้ทางด้านซ้ายมือนะครับลิงก์การดาวน์โหลดแอปนะครับผมจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมรายละเอียดของการสมัครการใช้งานของแอปนี้นะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ถ้ายังดูไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะสอนอีกรอบนะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของประวัติการถอนเงินก่อนที่ผมถอนไปนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมโอเคนะครับก็มาดูที่การถอนเงินเนาะครั้งแรกที่ผมถอนเนี่ยห้าสิบ บาทเนี่ยผมถอนรีวิวไปแล้วนะครับแล้วก็ได้ลงคลิปไปแล้วเนาะแล้วก็มาถอนอีกห้าสิบอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับในวันที่เก้าเดือนพฤษภาคมนะครับสองพันยี่สิบสองตอนเวลาประมาณเที่ยงแปดนาทีเนาะที่ผมถอนไปนะครับเที่ยงแปดนาทีนะครับก็ได้เข้ามาเรียบร้อยนะครับผมสถานะเนี่ยสำเร็จแล้วนะครับแล้วก็อีกสองรายการนะครับอีกสองรายการนะครับผมยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับเงินยังไม่เข้านะก็ถอนวันเดียวกันครับสี่ร้อยห้าสิบ บาทเลยนะครับที่ผมถอนไปนะครับแต่เข้ามาแค่รายการเดียวนะครับผมต้องรอการตรวจสอบอีกนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรสำหรับคนที่ยังไม่ได้สมัครนะครับโอเคนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมพอเราเปิดแอปขึ้นมานะครับก็จะอยู่ในหน้านี้เลยนะครับก็จะเป็นอัตราการแลกเปลี่ยนนะครับผมคะแนนนะครับเหรียญทองเท่ากับห้าสิบ บาทหนึ่งร้อย บาทและก็หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับให้เราทำการกดด้านล่างนะครับผมพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแลกของรางวัลนะครับผม Truemoney Wallet เนาะตอนนี้ก็น่าจะมีการอัปเดตในส่วนของการแลกเป็นบัตรของธนาคารด้วยนะครับคือแลกเข้าธนาคารเลยนะครับตอนนี้ต้องรอติดตามนะครับว่าเขาเนี่ยจะนำเข้ามาตอนไหนเนาะตอนนี้ก็สามารถแลกได้แค่ Truemoney Wallet นะครับพอมาถึงหน้านี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการรับเหรียญนะครับทำตามข้อเสนอเพื่อที่จะรับเหรียญนะครับผมต่อไปนะครับผมก็ให้เรากดเริ่มด้านล่างได้เลยนะครับเป็นการสมัครนะครับกดเข้ามาเนาะพอมาถึงหน้านี้แล้วให้เราทำการกดติ๊กถูกด้านล่างก่อนนะครับจากนั้นก็กดล็อกอินเข้าสู่ระบบด้วย Google ได้เลยนะครับพอเราติ๊กถูกเสร็จแล้วเนี่ยก็กดล็อกอินได้เลยเนาะมันจะขึ้นติ๊กถูกแบบนี้นะครับแล้วก็กดล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เรานะครับทำการนะครับใส่รหัสเชิญนะครับตรงนี้ไม่ได้บังคับเนาะคุณจะใส่หรือว่าไม่ใส่นะครับแต่ถ้าคุณใส่เนี่ยคุณจะได้รับคะแนนเริ่มต้นในการใช้งาน สำหรับใครที่ยังไม่มีรหัสเชิญเนี่ยก็ดูด้านซ้ายมือได้เลยผมจะขึ้นรหัสเชิญไว้ให้นะครับหนึ่ง สาม สอง เจ็ด แปด เก้านะครับผมก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับหนึ่ง สาม สอง เจ็ด แปด เก้านะครับก็ใครที่มีรหัสเชิญแล้วก็สามารถเอามาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เพื่อที่จะให้กับเพื่อนๆท่านอื่นที่ยังไม่มีรหัสเชิญเนี่ยใส่ตรงนี้ได้ครับผมจากนั้นนะครับผมก็ให้เรากดไปกันเถอะนะครับมันจะเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับพอมาถึงหน้านี้แล้วเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยกดคำว่าตกลงสาธิตให้ฉันดูและได้รับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญทองนะครับสำหรับคนที่เล่นครั้งแรกควรที่จะกดตกลงนะครับเพราะว่าทางแอปเขาจะสอนขั้นตอนการใช้งานนะครับว่าจะต้องทำแบบไหนทำภารกิจอย่างไรถึงเราจะได้รับในส่วนของเหรียญทองเนาะก็ให้เราทำตามที่แอปสอนก่อนเลยนะครับอันนี้จะดีมากนะครับเพราะว่าแอปเนี่ยเขาจะสอนอ่าทีละขั้นตอนเลยในการหาเหรียญทองนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่เข้าใจจากการทำจากที่แอปสอนแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมโอเคนะครับผมกลับมาดูในส่วนของตัวแอปนะครับว่าต้องทำเงินอย่างไรสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่ค่อยเข้าใจการใช้งานนะครับสำหรับแอป EZMoney เนี่ยจะเป็นการทำภารกิจโดยการดาวน์โหลดแอปเข้ามาใช้งานนะครับแอปต่างๆก็จะขึ้นอยู่ตรงหน้าภารกิจเลยนะครับมีเมนูทั้งหมดสามเมนูภารกิจ Reward นะครับเชิญเพื่อนนะครับก็คือการทำภารกิจถอนเงินแล้วก็เชิญเพื่อนนะครับผมมีแค่นี้สามเมนูนะครับภารกิจคืออะไรนะครับก็คือเขาจะให้เราดาวน์โหลดนะครับผมดาวน์โหลดแอปต่างๆเข้ามาเล่นนะอย่างเช่นภารกิจนะครับกดเข้าไปเนาะมันก็จะขึ้นคำว่าหนึ่งนะครับดาวน์โหลดแอป TikTok นะครับสำหรับการดาวน์โหลดครั้งแรกเท่านั้นนะครับส่วนใครที่มีอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่น่าจะทำได้เนาะส่วนคนที่ยังไม่มีก็สามารถไปดาวน์โหลดแล้วก็ไปเปิดใช้งานแอปนะครับตรงนี้ผมมีแอป TikTok ในเครื่องอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวผมจะทดลองกดดาวน์โหลดดูนะครับวิธีการนะครับก็ให้เรากดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปนะโอเคนะครับพอเรากดปุ๊บแล้วเนี่ยมันจะขึ้นว่าคุณได้ดาวน์โหลดแอปนี้แล้วนะครับถ้าใครมีแอปในเครื่องแล้วเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนแบบนี้นะครับผมก็คือมันไม่สามารถโหลดซ้ำได้หรือว่าไม่สามารถทำภารกิจได้นั่นเองนะครับต้องเป็นการดาวน์โหลดครั้งแรกเท่านั้นนะครับก็ลองทำดูเนาะย้อนกลับมานะครับเรามาดูที่แอปอื่นแล้วกันนะครับแอปนี้แล้วกันเนาะแอปหมูนะครับเป็นเกมนะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของ coin นะครับในส่วนของการเล่นเกมนะครับผมก็คือ Lucky Game นะครับก็เรากดดาวน์โหลดนะครับผมเนี่ยฮะอันนี้ผมเคยดาวน์โหลดไปแล้วนะครับผมเลยไม่สามารถดาวน์โหลดได้เนาะก็ลองเพื่อนๆลองดาวน์โหลดดูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของการทำภารกิจก็คือเขาจะให้เราดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเล่นเกมนะครับเล่นแอปที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยแค่หกสิบวินาทีหรือว่าหนึ่งนาทีเราก็ได้รับในส่วนของเหรียญทองหรือว่าเสร็จภารกิจแค่นั้นเองนะครับง่ายๆนะครับผมต่อไปนะครับผมตรงนี้จะมีการเช็คอินนะครับเราก็สามารถเช็คอินเพื่อที่จะรับคะแนนในแต่ละวันได้เนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับผมก็เช็คอินแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับต่อไปเป็นในส่วนของข่าวสารต่างๆที่เขาอัปเดตมาในแอปนะครับเราก็เข้าไปดูได้เนาะต่อไปเป็นการจัดอันดับนะครับอันดับก็ประจำสัปดาห์รายวันนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับถ้าใครติดอันดับหนึ่งเนี่ยเขาก็จะให้รางวัลเป็นเหรียญทองอยู่ที่ ห้าพัน เหรียญทองเลยนะทุกคนถือว่าค่อนข้างเยอะนะก็ประมาณนี้นะครับผมเวลาชำระคือเที่ยงคืนทุกวันนะครับอัปเดตนะครับครั้งก่อนในรายการนะครับสี่ทุ่มนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับต่อไปนะครับตรงนี้มีคำว่า go นะครับสามารถเข้าไปดู ตัวแอปดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้ในอันแรกนะ ตัวนี้ก็จะมีแอปต่างๆให้เราดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมในการรับคะแนนนะครับสำหรับอันที่สองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการดาวน์โหลดเกมเหมือนกันเนาะก็ค่อนข้างที่จะได้รับคะแนนเยอะอยู่ลองเข้ามาโหลดดูนะครับผมไม่ยากนะลองเข้ามาเล่นดูนะครับต่อไปเมนูที่สองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนการถอนเงินนะครับโดยการใช้คะแนนเหรียญทองเนี่ยแลกเปลี่ยนเป็นเงินสด Truemoney Wallet นะครับก็ ขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะครับเราก็สามารถเลือกถอนได้เลยนะครับตามนี้คะแนนที่ต้องใช้นะครับก็ ห้าหมื่น นะครับ เก้าพันแปดร้อย นะครับผมเอ้ย เก้าหมื่นแปดพัน นะครับแล้วก็ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับผมถ้าใครถอนครั้งแรกเนี่ยมันจะมีทางด้านซ้ายมือที่ผมขึ้นรูปไปให้ใช่ไหมครับมันจะมีการถอนเงินสำหรับผู้ใช้งานใหม่เท่านั้นอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน คะแนนในการแลกเปลี่ยน ห้าสิบ บาทนะครับผมก็ลองไปดูนะครับเวลาเราจะถอนนะครับผมแนะนำให้เราเลือกนะครับช่องทางการถอนเงินตรงนี้ก่อนนะครับถ้าเราไม่เลือกเนี่ยมันจะขึ้นนะครับไม่สามารถถอนได้เนาะผมเคยเป็นแล้วก็สงสัยมันเกิดจากอะไรผมก็ได้ไปสอบถามหาข้อมูลดูว่าเฮ้ยเราจะต้องมาเลือกตรงนี้ก่อนนะให้มันขึ้นเป็น Truemoney Wallet ก่อนเนาะถ้าเราเลือกเป็นบัตรธนาคารแล้วเรากดถอนไปเนี่ยมันก็จะไม่สามารถถอนได้นะครับผมนี่ครับให้เราเลือกขึ้นหัวข้อ Truemoney Wallet ก่อนนะครับเพราะว่าผมก็เป็นทั้งวันเลยทำไมผมแลกเงินไม่ได้ว่าเป็นอะไรวะ <laughs> ครั้งแรกก็แลกได้นะครับพอมาแลกครั้งที่สองเฮ้ยมันเป็นอะไรพอดีว่าเราลืมติ๊กตรงนี้นะครับผมลืมติ๊กให้มันเป็น Truemoney Wallet นะครับผมเดี๋ยวเรากดเข้าไปนะสำหรับการถอนเงินนะครับช่องแรกนะครับหมายเลขอีกกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ก็คือเบอร์ Truemoney Wallet ของเราเนี่ยใส่ลงไปในช่องแรกเลยนะครับสองนะครับผมเป็นชื่อผู้ถือนะครับก็คือชื่อบัญชี Truemoney Wallet นะครับคุณตั้งชื่อว่าอะไรใน Wallet เราก็ใส่ในช่องที่สองแล้วเราก็กดไถ่ถอนเลยนะครับใส่ภาษาไทยได้นะทั้งชื่อนามสกุลนะครับใส่ให้ครบตามที่บัญชีที่เขามีอยู่หรือว่าบัญชีที่เราตั้งไว้นะครับผมใส่ให้ครบเนาะสำหรับแอป EZMoney เนี่ยก็ถอนเงินได้จริงนะทุกคนก็ตามหลักฐานที่ผมได้รีวิวไปนะครับเรามาดูที่เมนูที่สามนะครับสำหรับใครที่ดาวน์โหลดแอปทำภารกิจหมดแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะทำคะแนนจากช่องทางไหนก็มาดูตรงนี้นะครับมันมีระบบการเชิญเพื่อนหรือว่าการแนะนำเพื่อนอยู่นะครับก็มาทำภารกิจตรงนี้ได้โดยการเชิญหรือว่าการแนะนำต่อเพื่อที่จะรับคะแนนนะครับวิธีการทำคะแนนจากตรงนี้ก็คือเราจะต้องให้คนเนี่ยใส่รหัสโค้ดให้เรานะครับการแชร์หรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนที่เรารู้จักหรือว่าเพื่อนที่เราสนิทเราสามารถแนะนำใครก็ได้ทุกช่องทางจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok Instagram นะครับผมแนะนำได้หมดนะครับขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะครับว่าเราเนี่ยมีความสามารถที่จะแนะนำหรือเปล่าจะทำหรือเปล่าในสองการเชิญเพื่อนเท่านั้นเองนะครับ ห้าพันสิบ คะแนนเนี่ยคือจะให้เพื่อนเนี่ยทำภารกิจตรงนี้นะครับคือการดาวน์โหลดแอปนะครับสองครั้งนะครับผมแล้วก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยเราถึงจะได้รับ ห้าพันสิบ คะแนนนะครับพอเพื่อนทำภารกิจเสร็จแล้วถ้าเพื่อนทำต่อเนี่ยเราจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนของเพื่อนที่เพื่อนใช้งานต่อหรือว่าทำภารกิจต่อนั่นเองนะครับเราจะได้เพิ่มนั่นเองนะครับวิธีการใช้งานก็ประมาณนี้เลยการถอนเงินก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ยากนะครับลองทำดูเนาะแอปนี้ง่ายนะครับผมเป็นเมนูภาษาไทยด้วยนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ